อ่าวันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะของชั้นป สี่ ป สี่ ข้อหนึ่งเนี่ยมันบอกว่าให้เขียนเลขฮินดูอาราบิกใช่ไหมแล้วก็เลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน อ่า ตอนนี้เลขฮินดูอาราบิกคือเลขอะไรก็คือเลข แบบนี้พวกเนี้ย เนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าเลขฮินดูอาราบิก เลขไทยละเลขไทยก็นี่ไงตรงหน่วยที่หนึ่งตรงนี้อันนี้เลขไทยเนาะ แล้ว เลขฮินดูอาราบิกมีเลขอะไรบ้างก็จะมีแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าใช่ไหม อ่าถ้าเป็นของเลขไทยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด แล้วก็เลขเก้า อ่าตัวหนังสือก็เขียน ค่อยเขียนไปอ่ะ ดูข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งมันมี เราดูหลักแต่ละหลักนับจำนวนเนาะ หลักแสนนี่หลักแสนใช่ไหมแสนมีอยู่ หนึ่งตัวก็คือหนึ่ง เขียนเลขหนึ่งไปหนึ่งแสน หลักหมื่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัว ก็คือหก หกหมื่นใช่ไหมล่ะแล้วก็หลักพันมีอยู่สอง หนึ่ง สอง สองพันอ้าวแล้วตัวหลักร้อยบางคนเห็นอ้าวไม่มีไม่มีก็ใส่ ศูนย์ ต่อมาหลักสิบก็หนึ่ง สอง สาม ก็ใส่ สามไปสิบคือสามหลักหน่วยอีก หนึ่ง สองก็ใส่สองไป ก็คือ ข้อนี้เขียนเป็นฮินดูอาราบิกก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กับอีกสามสิบสองเขียนเป็นเลขไทยแล้วก็ไปดูเลขฮินดูอาราบิกของเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข ไทยเฉยๆ หกใช่ไหมแล้วก็สอง เลขศูนย์ สาม แล้วก็ สองเออลืมเลขศูนย์เลขศูนย์นี่เลขศูนย์ อืม เดี๋ยวเลขศูนย์ ตัวหนังสือก็คือ อันแรกมีอยู่หนึ่งก็คือหนึ่ง ตัวต่อมา อยู่หลักอะไรหนึ่งเลขหนึ่งอยู่หลักแสนก็ตามด้วยคำว่าแสน ก็เลขหกแล้วหกอยู่หลักหมื่นก็คือหกหมื่น หกหมื่น กับอีกสองพัน สองพัน สามสิบ สอง บางคนบอกเราแล้วแล้วไอ้ตัวร้อยหายไปไหนร้อยมันเป็นศูนย์มันก็เลยไม่ได้เอามาเขียนด้วย ก็เลยเป็นหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสามสิบสอง อ่ามาข้อสองต่อข้อสองดูหลักแสน มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวให้ใส่เลข สี่หลักหมื่นมีอยู่ห้าใส่เลขห้าหลักพันมีอยู่ สอง หลักร้อยไม่มีใส่ศูนย์หลักสิบไม่มีก็ใส่เลขศูนย์หลักหน่วยมีสามใช่ไหมเราก็ใส่เลข สามไป ก็คือสี่แสนห้าหมื่น สองพันสาม เลขไทยก็แค่เปลี่ยนเลขอาราบิกเป็นเลขไทย สี่แสนห้าหมื่น สองพัน แล้วก็สาม ตัวหนังสือก็เขียน สี่อยู่หลักแสนเขียนสี่แสน แล้วก็ห้าหมื่น สอง อยู่หลักพันคือสองพัน แล้วก็ ตัวสุดท้ายสามอยู่หลักหน่วยก็เขียนแค่สามนะไม่ใช่สามหน่วย ต่อมา ข้อสามข้อสาม มันมีอะไรสามใช่ไหม สามแสน สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย ยี่สิบ หก อ่าแล้วก็เปลี่ยน สามแสน สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย ยี่สิบ หก อ่าตัวหนังสือตัวหนังสือก็คือเขียน สามมีหลักแสนเขียนสามแสน สี่อยู่หลักหมื่นก็เขียนสี่หมื่น อ่าแล้วก็ หนึ่งอยู่หลักพันก็เขียนหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบหก อ่ะ บางคนบอก อ้าว สองอยู่หลักสิบ ทำไมมันไม่เขียนว่า สองสิบ ถ้าสองเขาเรียกว่ายี่นะ ก็คือยี่สิบ ถ้าสองอยู่หลักสิบ ก็คือยี่สิบ แล้วหลักหน่วยก็คือหก ต่อมาข้อสี่ ข้อสี่ หลักแสนคือเลขสอง หลักหมื่นเลขสาม หลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยมีหกก็คือหก แล้วก็หลักสิบไม่มีคือศูนย์ใช่ไหม หลักหน่วยมีสี่ อ่า เราก็ได้สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่ แล้วก็ต่อมา ก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยเนาะ สองแสนของเราเนี่ย สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็สี่ ตอนนี้เราก็ต้องเขียนแล้ว เขียน เขียนนี่เนาะ ตัวหนังสือก็คือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่ อืม เอาหน้านี้เสร็จแล้ว แต่มันมีสองหน้าใช่ไหม ไปต่อไปกัน ทำอีกหนึ่งหน้า อ่า อันนี้สำหรับข้อสองเนาะ ข้อสองมันก็ให้ลูกคิดมา หนึ่งอันหนึ่งเหมือนข้อหนึ่ง มันถามว่าตอบคำถามต่อไปนี้เนาะ มันก็บอกว่าเนี่ยลูกคิดแสดงจำนวนใด ลูกคิดแสดงจำนวนใดก็คือตอนนี้มันแสดงจำนวนใดอยู่ ก็คือแสนมีตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ไหม มีเจ็ด ก็เป็น เจ็ดแสนใช่ไหม แล้วก็หลักหมื่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแสนหกหมื่น พัน ไม่มีก็คือศูนย์ แล้วก็หลักร้อยคือ หนึ่ง หลักสิบคือสองเนาะ หลักหน่วยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอามีเก้า ตอนนี้ที่มันแสดงอยู่ก็คือ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วมันบอกว่าถ้าใส่ลูกคิดในหลักหน่วย หนึ่งลูก ลูกคิดแสดงจำนวนใดใช่ไหม ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งลูก คือใส่ตรงนี้ เพิ่มมาหนึ่งลูก ตอนนี้นับหลักหน่วย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสิบ สิบ พอมันเป็นสิบใช่ไหมหลักหน่วยเป็นสิบ เป็นสิบ เราก็ต้องเอาไปบวกเพิ่มที่หลักสิบอีก หนึ่ง หลักสิบก็จะมี เพิ่มมาหนึ่งก้อน ตรงนี้หนึ่งก้อนเนาะ หลักหน่วยจะเหลืออะไร เหลือ ศูนย์ หลักหน่วยไม่มีแล้ว เพราะเพิ่มหลักสิบไปหนึ่งแล้ว อ่า ทีนี้ มันจะแสดงมันได้จำนวนของมันก็จะเปลี่ยนไปก็คือ เป็นเจ็ดแสนหกหมื่น กับอีกหนึ่งร้อย สามสิบ ก็คือเพิ่มมา หลักหน่วยมาหนึ่งตัว คือจะได้จำนวนนี้ อืม ต่อมาข้อ สอง ข้อสอง ตอนนี้มันว่าลูกคิดแสดงจำนวนใด มีหลักแสนคือเลขสอง หลักหมื่นคือเลขสามใช่ไหม หลักพันเลขศูนย์ ร้อยก็ศูนย์ สิบก็ศูนย์ หลักหน่วยมีเลข คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วยมีเลขสี่ มันบอกว่าถ้าใส่ลูกคิดที่หลักร้อยหนึ่งลูก ใช่ไหม หลักลูกคิดจะแสดงจำนวนใด หลักร้อยเพิ่มมาหนึ่งลูก อ่ะ เพิ่มมา ที่สีดำอันนี้ หลักร้อยเพิ่มมาหนึ่งก็จะเป็น สองแสนสามหมื่นพันศูนย์ หลักร้อยมีหนึ่ง หลักสิบก็ศูนย์เหมือนเดิม หลักหน่วยมี สี่ อ่า ลูกคิดก็แสดงเนี่ย จำนวนนี้แหละ ก็คือสองแสนหนึ่งร้อยสี่ ต่อมา ข้อสาม ข้อสามมันถามว่าตอนนี้ลูกคิดเนี่ยแสดงจำนวนใด หลักแสนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหก หลักหมื่นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี เจ็ด หลักพันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มี เก้า หลักร้อยมีหนึ่ง หลักสิบมี ศูนย์ใช่ไหม หลักหน่วยมี หนึ่ง อ่า เราได้แล้วตอนนี้เป็นเท่านี้อยู่ แต่มันบอกว่าถ้าใส่ลูกคิดในหลักพันเพิ่มอีก หนึ่งลูก หลักพันตรงนี้เพิ่มมาลูกนึง หลักพันอันเดิมมีเก้าใช่ไหม ต่อเพิ่มมาก็จะมี สิบลูก คือพันมีสิบแล้ว สิบตรงนี้ มันก็เลยเพิ่มที่หลักหมื่นมา หนึ่งก้อน แล้วตัวของหลักพันก็จะเหลือ เหลือศูนย์เนาะ ตรงหลักพันไม่มีแล้ว เพราะมัน ครบสิบเมื่อไหร่ก็เอาไปใส่อีกหลักนึง อ่า ต่อมาเราก็จะได้จำนวนใหม่เป็น หกแสน หลักหมื่นเมื่อก่อนเคยมีเจ็ดก็เพิ่มมาหนึ่งเป็นแปดหลักพัน หมดแล้วเป็นพันคือศูนย์ใช่ไหม หลักร้อยคือหนึ่งหลักสิบคือศูนย์หลักร้อยเอ้ยหลักหน่วยคือหนึ่ง ก็เลยได้จำนวนใหม่เป็นหกแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ดหรือหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้นะ ตรงนี้หลักแสนใช่ไหม หลักแสน ตอนนี้ลูกคิดแสดงจำนวนใดก็คือหลักแสนคือสี่หลักหมื่นคือศูนย์ หลักพันคือ ห้าหลักร้อยคือหนึ่ง หลักสิบคือ สามหลักหน่วยคือสองก็คือสี่แสนห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสองมันบอกว่าถ้าใส่ลูกคิด ใช่ไหม ลงไปหลักสิบหนึ่งลูกหลักสิบเพิ่มมาหนึ่งลูกนี่เพิ่มมาแล้วหนึ่งลูก จากสามก็จะมีสี่ลูกมันว่า ลูกคิดจะแสดงจำนวนใดใช่ไหมหลักแสนเหมือนเดิมคือสี่ หลักหมื่นเหมือนเดิมศูนย์หลักพันคือห้าเหมือนเดิมหลักร้อยก็หนึ่ง เพิ่มหลักสิบมาจากสามเป็นสี่ หลักหน่วยก็อันเก่าคือสองก็คือสี่แสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองสำหรับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ของป สี่ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยววันหลังจะมาเฉลยของ แบบฝึกหัดอื่นๆอีกของป สี่ นะครับ